ธรรมธารา บทที่สี่สิบ เรือชีวิต วันต่อๆมาอาตมาก็พาชาวบ้านลูกนาทั้งหมดไปยังสำนักงานที่ดินจัดการแยกและโอนโฉนดให้แก่ลูกนาทุกๆคนอย่างเรียบร้อยถูกต้องตามกฎหมายท่ามกลางความปลาบปลื้มปิติยินดีของทุกคน แต่ผู้ที่ผิดหวังมากที่สุดก็คือพี่ชายทั้งสองของอาตมา เขามาต่อว่าต่อขานอาตมาอย่างเสียหายหาว่าอาตมาทำลายมรดกของบิดาบ้างหาว่าอาตมาเป็นบ้าบ้าง แกมันบ้าบ้าอย่างบัดซบทีเดียว พี่ชายใหญ่กล่าวออกมาอย่างเดือดดาล แกทำลายมรดกที่คุณพ่ออุตส่าห์มอบให้อย่างย่อยยับทีเดียว พี่ๆมีอยู่ตั้งหลายคนแกไม่คิดถึงเลย แกกลับไปยกที่นาให้พวกลูกนาฟรีๆแกเห็นลูกนาดีกว่าพี่แล้วหรือหา พี่ชายยื่นหน้าเข้ามาถาม น้องไม่ได้เห็นว่าชาวนาดีกว่าพี่หรอก อาตมาตอบพยายามระงับจิตใจให้เป็นปกติ แต่เห็นว่าเขายากจนกว่าพี่สงสารเขาก็เลยทานเขาไป พี่ก็ยากจนเหมือนกันนี่ว่า พี่ชายเถียงแบบเข้าข้างตัวเอง แต่จนของพี่ยังดีกว่าจนของชาวนาเหล่านั้นหลายร้อยหลายพันเท่า พี่มีที่ดินของตัวเองตั้งหลายแปลงแต่ชาวนาเหล่านั้นไม่มีเลย พี่มีตึกอยู่ใหญ่โตแต่ชาวนาเหล่านั้นอยู่ในกระต๊อบมุงจากพี่มีเสื้อผ้าไม่รู้กี่ชุด แต่ชาวนาเหล่านั้นมีเสื้อผ้าเก่าๆขาดๆพอหุ้มห่อกาย ลูกๆของพี่ได้เข้าเรียนโรงเรียนชั้นสูงแต่ลูกชาวนาเหล่านั้นอ่านหนังสือไม่ออกพี่กินอิ่มหนำสำราญทุกมื้อแต่ชาวนาเหล่านั้นต้องอดมื้อกินมื้อ แกอย่ามาแสดงธรรมให้พี่ฟังเลย พี่ชายขัดขึ้นในระหว่าง ก็เขาอยากเกิดมาเป็นชาวนาทำไมล่ะเกิดมาอย่างนั้นก็ต้องอยู่อย่างนั้นละสิกรรมของใครของมันแกก็รู้ดีอยู่แล้วเกิดมามีกรรมก็ต้องรับกรรมไป คิดอย่างนั้นก็ใจแคบเกินไปเราควรจะสงสารเห็นใจเพื่อนมนุษย์ผู้เคราะห์ร้าย แล้วช่วยเหลือเขาตามกำลังจึงจะถูก ช่วยนะพี่ไม่ว่าอะไรหรอกแต่ควรจะช่วยในทางที่เหมาะสมเช่นแจกเงินคนละร้อยสองร้อยก็เพียงพอแล้ว แต่นี่แกกลับไปทำอย่างบ้าๆยกที่นาราคาเป็นสิบสิบล้านให้เขาฟรีๆคนบ้าเท่านั้นแหละที่จะทำเกินเหตุแบบนี้ ถ้าให้เงินเขาคนละร้อยสองร้อย อย่างดีก็ช่วยเขาพ้นจากหนี้เก่าได้บ้างเท่านั้นปีไหนไม่ได้ทำนาก็ต้องเป็นหนี้เขาอีกมันไม่ใช่การช่วยขั้นมูลฐานนะพี่นะ การที่น้องยกที่นาให้เขาเลยนี้ก็เพื่อช่วยเขาพ้นจากความยากจนจริงๆน้องไม่ได้ทำเกินเหตุอะไรเลย อย่าไปต่อล้อต่อเถียงกับมันเลยพี่ พี่ชายรองกล่าวขึ้นบ้างไม่มีประโยชน์หรอกมันเรียนนอกเรียนนามา มันคงมีเหตุผลโต้แย้งเราวันยังค่ำ ไม่มีทางใดอีกแล้วหรือที่เราจะมรดกชิ้นนั้นกลับคืนมา พี่ชายใหญ่นิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วกล่าวว่า มีมีเหมือนกันแต่พี่ไม่อยากทำให้มันอืดเฉาขายหน้าชาวบ้านเขาเปล่าๆพี่จะทำอย่างไร พี่ชายรองถามอย่างสนใจ บางทีเราอาจจะต้องเสี่ยง พี่อย่าลืมนะว่าที่ตั้งสามร้อยไร่เราจะปล่อยให้หลุดมือไปฟรีๆไม่ได้ คุณแม่คุณแม่เท่านั้นพอจะทำได้ พี่ชายใหญ่พูดอย่างใช้ความคิด คุณแม่อาจจะฟ้องศาลให้ศาลสั่งว่าเจ้าเล็กมันเป็นคนวิกลจริต การที่นำที่นาไปแจกชาวบ้านก็ทำไปด้วยความวิกลจริต ได้การแล้วพี่ พี่ชายรองพูดขึ้นอย่างลิงโลดใจ จัดการเลยไม่ดีหรือฉันคิดว่าศาลต้องเชื่อแน่ๆไม่มีคนสติดีที่ไหนหรอกเขาจะเอาที่นาราคาเป็นร้อยล้านไปแจกชาวบ้านเล่น ใครเห็นคนดีๆเป็นคนบ้า คนนั้นแหละคือคนบ้าแท้ อาตมาพูดพลางหัวเราะเบาๆเพราะนึกขำต่อเหตุการณ์ของพี่ทั้งสอง ถ้าน้องทำอย่างนี้บ้าเจ้าชายสิทธัตถะที่สละราชสมบัติทรงออกผนวดก็เป็นบ้า ใครที่สละทรัพย์ทำบุญทำทานคนละมากๆก็บ้ากันทั้งนั้น อย่าคิดกลั่นแกล้งเบียดเบียนกันเลยพี่เอ๋ยหาบาปหากรรมใส่ตัวเองเปล่าๆนอกจากจะเป็นบาปเป็นกรรมแล้ว ยังเป็นการทำลายเกียรติยศชื่อเสียงของวงตระกูลด้วย แล้วไอ้ที่แกเอามรดกไปแจกชาวบ้านฟรีๆนี้ไม่เป็นการทำลายวงตระกูลดอกหรือ พี่ชายรองถามขึ้นอย่างแดกดัน น้องไม่เห็นจะเป็นการทำลายเกียรติของวงตระกูลที่ไหนเพราะที่นาแปลงนี้เป็นสมบัติส่วนตัวของน้องถ้าเป็นการสูญเสียก็เป็นเรื่องของน้องคนเดียว ไม่กระทบกระเทือนถึงทรัพย์สมบัติของคนอื่นๆในครอบครัวเราเลย ตรงกันข้ามกลับเป็นการสร้างเกียรติประวัติอันดีงามให้แก่ตระกูลของเราเสียอีก ข่าวนี้แพร่ไปถึงไหนเขาจะอนุโมทนาสาธุการไปถึงนั่น น้องเห็นว่าพี่ควรจะอนุโมทนากับบุญกุศลของน้องเสียดีกว่า อย่าขัดขวางทางบุญทางกุศลของน้องเลย ฉันอนุโมทนาไม่ลงหรอก พี่ชายรองพูดเสียงสะบัด ไปพบแม่กันเถอะพี่ขืนต่อล้อต่อเถียงไปก็เสียเวลาเปล่าๆในที่สุดพี่ทั้งสองก็จากไป อาตมาไม่รู้สึกวิตกกังวลแต่อย่างใด เพราะก่อนแต่จะแจกที่ชาวนาก็ได้ปรึกษาแม่แล้วท่านก็เห็นชอบและอนุโมทนาแล้วทุกประการ ไม่เชื่อว่าท่านจะกลับใจเพราะการยุยงส่งเสริมของพี่ทั้งสอง การคาดคะเนของอาตมาถูกต้องเพราะประมาณครึ่งชั่วโมงต่อมาก็เห็นพี่ทั้งสองเดินคอตกผ่านอาตมาไปโดยไม่พูดไม่จา เมื่อปลดเรื่องภาระต่างๆเรียบร้อยแล้ว อาตมาก็ได้เอาตนเข้าอุปสมบทเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาสมประสงค์ ในวันอุปสมบทมีชาวนาจากทุ่งรังสิตทุกเพศทุกวัยจำนวนหลายร้อยคนมาช่วยงานทุกชนิดตั้งแต่ช่วยจัดสิ่งของขนของ จนถึงยกอาตมาขึ้นขี่คอหามแห่ไปรอบๆพระอุโบสถยังความปลาบปลื้มปิติเกิดแก่มารดาจนน้ำตาไหล หลังจากอุปสมบทแล้วไม่นานท่านอาจารย์ก็พาอาตมาออกเดินธุดงค์ไปเพื่อการปฏิบัติธรรมตามป่าเขาลำเนาไพรเรื่อยไป หลังจากติดตามท่านอาจารย์ไปเป็นเวลาหลายปีเมื่อท่านอาจารย์เห็นว่าอาตมามีภูมิธรรมพอที่จะคุ้มครองตนเองได้แล้ว ท่านก็อนุญาตให้อาตมาออกเดินธุดงค์ไปโดยลำพัง อาตมาก็ออกธุดงค์ปฏิบัติธรรมและสั่งสอนประชาชนไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงบัดนี้ก็เป็นเวลาแปดปีแล้ว น่าอนุโมทนาเหลือเกินเจ้าประคุณ เจ้าแม่กล่าวขึ้นหลังจากฟังคำบรรยายของอาตมามาเป็นเวลานาน ฟังดูคล้ายๆกับพระเวสสันดรมีอะไรๆเสียสละหมดชาวนาเหล่านั้นก็ช่างโชคดีเหลือล้ำเขาคงดีใจเหมือนพระมาลัยมาโปรด แล้วที่ดินกับตึกแถวที่บรรทัดทองล่ะคะยังอยู่หรือเปล่า ปุณณิมาถามขึ้น ถ้ายังอยู่ท่านคิดจะสละทำบุญอีกไหมคะ จะขอรับส่วนแบ่งบ้างใช่ไหมล่ะดวงแก้วถามขัดขึ้นเป็นทำนองสัพยอก ถ้าท่านกรุณาก็เอา ปุณณิมาตอบพลางหัวเราะ ทำให้เจ้าแม่ต้องหันไปกำราบให้สงบ อาตมายกให้มารดาไปแล้วอาตมาตอบ มารดาเก็บผลประโยชน์ใช้หนี้รัฐบาลแทนอาตมา เวลานี้หมดหนี้สินกับรัฐบาลแล้วมารดาก็เก็บผลประโยชน์นั้นใช้ต่อไป แล้วคู่หมั้นของท่านล่ะคะยังเป็นโสดอยู่หรือแต่งงานแล้วดวงแก้วถาม ยังเป็นโสดอยู่อย่างเดิม ท่านไม่สงสารเธอบ้างหรือคะปุณณิมาถามบ้าง สงสารเหมือนกัน ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าท่านยังรักเขาอยู่ละสิปุณณิมาพูดยิ้มยิ้ม ไม่รักแต่ว่าสงสาร รักกับสงสารไม่ใช่อย่างเดียวกันหรือคะดวงแก้วถาม ไม่ใช่หรอกโยมความรักระหว่างเพศนั้นก็คือความต้องการความปรารถนาความอยากได้นั่นเอง ความรักชนิดนี้ย่อมเกิดขึ้นในเมื่อได้ประสบกับอารมณ์ที่น่าใคร่น่าพอใจ เช่นชายหนุ่มเห็นหญิงสาวหญิงสาวเห็นชายหนุ่มเป็นต้น ส่วนความสงสารนั้นเกิดขึ้นในเมื่อเห็นคนอื่นได้รับความทุกข์ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง แก่หรือหนุ่มสาวหรือแม้แต่สัตว์เดรัจฉาน ถ้าเราเห็นเขาตกอยู่ในความทุกข์เราจะเกิดความสงสารความรักระหว่างเพศเป็นความต้องการอยากได้ แต่ความสงสารไม่มีความอยากได้มีแต่อยากให้อยากช่วยเหลือ อาตมาสงสารคู่มั่นเพราะเธอมีความทุกข์แต่ไม่มีความรัก รู้สึกว่าท่านจะเอาความรักไปเป็นอันเดียวกับความใคร่เสียแล้วกระมังคะ ดวงแก้วแย้งขึ้นอย่างคนเจ้าปัญญาตามเคย ดิฉันเห็นว่ารักกับใคร่เป็นคนละอย่างนะคะเพราะบางคนอาจจะเกิดความใคร่โดยไม่มีความรัก ความรักกับความใคร่ก็คือความต้องการเหมือนกันต่างกันแต่เพียงอารมณ์ที่ต้องการความใคร่เป็นความต้องการทางเพศอย่างเดียว คนอาจจะเกิดความใคร่ได้โดยไม่มีความรักอย่างโยมว่าส่วนความรักนั้นเป็นความต้องการอารมณ์หลายๆอย่างพร้อมๆกันเช่นต้องการเป็นเจ้าของต้องการความรักตอบจากคนรักต้องการความสุขความอบอุ่นจากความรักรวมทั้งต้องการความสำเร็จความใคร่ด้วย เพราะฉะนั้นความรักจึงต้องมีความใคร่ด้วยเสมอแต่ความใคร่อาจจะไม่มีความรักก็ได้ ถ้าจะพูดให้ชัดยิ่งขึ้นความรักมีขอบเขตกว้างกว่า ส่วนความใคร่มีขอบเขตแคบโยมพอจะเข้าใจหรือยัง เข้าใจค่ะแต่ยังสงสัยที่ท่านว่าความรักคือความต้องการความอยาก ฟังดูรู้สึกว่าความรักเป็นความเห็นแก่ตัวเป็นการมองความรักในแง่ต่ำไป บางทีความรักแบบนั้นอาจจะไม่ใช่รักแท้เพราะเขาว่ารักแท้คือความเสียสละไม่ใช่หรือคะ อาตมาไม่ได้มองรักในแง่สูงหรือแง่ต่ำ แต่พยายามมองตามความเป็นจริงอาตมายังขอยืนยันว่าความรักระหว่างเพศเป็นความต้องการความอยากได้ความปรารถนา ความต้องการนั้นก็ย่อมมีความเห็นแก่ตัวเป็นพื้นฐานเพราะเราถือตัวเราเป็นหลักเราอยากได้สิ่งที่เรารักมาเพื่อสนองความรักของเรา ความรักทุกชนิดมีความหวังดีแทรกอยู่ด้วยความหวังดีนี้เองเป็นเหตุให้เราปรารถนาให้คนรักมีความสุข และบางครั้งเราก็ทำการเสียสละเพื่อให้คนรักมีความสุขเมื่อเห็นคนรักมีความสุขเราก็รู้สึกมีสุขด้วยเพราะเรามีความยึดถือว่าเขาเป็นของเรา แต่ถ้าเขาเกิดไม่สนองความรักของเราเขาไปรักคนอื่น เราจะรู้สึกผิดหวังอย่างถนัดมีความทุกข์ระทมอย่างหนัก และอาจจะเกิดความโกรธแค้นจริงจังอย่างรุนแรงด้วย อาตมาไม่เคยเห็นใครมีความสุขสงบใจอย่างจริงจังอยู่ได้ ในเมื่อเห็นคนรักของตนไปเป็นของคนอื่น ถึงจะพูดว่ารักที่แท้จริงคือการเสียสละก็พูดแก้ตัวไปอย่างแกนๆอย่างนั้นเอง ดวงแก้วเจ้าปัญญานั่งนิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่งและพูดเปรยๆว่า ถ้าอย่างนั้นก็รู้สึกว่าความรักไม่ใช่ของสูงส่งอะไรอย่างที่คนใฝ่ฝันกัน ก็ไม่สูงไม่ต่ำเป็นของธรรมดาสำหรับสัตว์โลกอย่างนั้น แล้วความรักอย่างอื่นล่ะคะเช่นความรักระหว่างพ่อแม่กับลูก ความรักระหว่างพ่อแม่กับลูกไม่เกี่ยวกับความใคร่ไม่เกี่ยวกับความเห็นแก่ตัวโดยตรงแต่เกี่ยวด้วยอุปทานความยึดถือว่าเป็นลูกของตน เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของตนความหวังดีความหวงแหนและความวิตกกังวลทั้งปวงเกิดจากอุปทานตัวนี้ เรารักลูกของเรามากเพราะเรายึดถือว่าเป็นลูกของเราถ้าเป็นลูกของคนอื่นเราก็รักน้อยหรือไม่รักเลย เธอชักจะพาท่านคุยเรื่องลึกซึ้งเกินไปเสียแล้วล่ะดวงแก้ว ปุณณิมาขัดขึ้น ฉันกำลังสนใจเรื่องคู่หมั้นของท่านขอเรียนถามท่านอีกหน่อยเถอะนะคะท่าน การที่คู่หมั้นของท่านไม่ยอมแต่งงานนี้หมายความว่าเธอยังคอยท่านอยู่ใช่ไหมคะ เท่าที่อาตมาทราบก็รู้สึกจะเป็นอย่างนั้น เธอคงเชื่อว่าท่านจะสึกนะคะถึงได้ทนคอยมาเป็นเวลาตั้ง เจ็ดแปด ปีแล้วท่านมีโอกาสได้พบเธอหรือเปล่าคะ พบบ้างตั้งแต่อาตมาแยกจากท่านอาจารย์ดูเหมือนจะได้พบสามครั้งทุกครั้งที่อาตมาไปเยี่ยมโยมแม่ โยมแม่จะโทรศัพท์เรียกเธอมาพบทุกครั้ง ถ้าท่านไม่สึกทำไมท่านไม่บอกให้เธอแต่งงานเสียล่ะคะ ปุณณิมาถามอาตมาบอกหลายครั้งแล้ว เช่นคราวแรกที่อาตมาได้พบเธอหลังจากเดินธุดงค์ไปเป็นเวลาหนึ่งปีเต็มเธอถามอาตมาว่า ท่านดูผายผอมลงไปมากท่านเดินธุดงค์ไปตามป่าตามเขาท่านอยู่อย่างไร ท่านฉันอย่างไรคะบอกจินด้วยจินเป็นห่วงท่านมาก ฉันวันละหนึ่งครั้งในตอนเช้าอาหารก็ได้จากการบิณฑบาตชาวบ้านใส่อะไรให้ฉันก็ฉันอย่างนั้น บางทีไม่มีกับข้าวมีแต่ข้าวเปล่าๆก็ฉันข้าวเปล่าๆการอยู่ก็อยู่ตามโคนต้นไม้ค่ำที่ไหนก็ปักกลดพักที่นั่น โอ้น่าสงสาร จินตนากล่าวอย่างเห็นใจใบหน้าเต็มไปด้วยแววของความห่วงใย แล้วท่านสบายดีหรือคะรู้สึกว่าเป็นชีวิตที่ลำเค็ญมาก ก็สบายดีแม้อาหารจะน้อยแต่ก็เพียงพอสำหรับให้ชีวิตดำรงอยู่และไม่ได้ไปออกแขกแบกหามอะไรการอยู่ตามป่าตามเขาก็สบายดีเงียบสงบใจดี ไม่มีอันตรายจากสัตว์ป่าบ้างหรือคะ ไม่เคยมีสัตว์ร้ายต่างๆถ้าเราถือว่ามันเป็นเพื่อนร่วมโลกแผ่เมตตาจิตแก่มัน มันก็ดูเหมือนจะเข้าใจเราปล่อยให้เราอยู่อย่างสงบสุข ต่างคนต่างอยู่รู้สึกปลอดภัยและสบายใจยิ่งกว่าอยู่ในบ้านในเมืองเสียอีก จินตนาถอนหายใจอย่างหนักหน่วงนั่งก้มหน้าคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วกล่าวขึ้นว่า ท่านคะจินคิดถึงท่านมากตั้งแต่ท่านจากไปจินไม่เคยมีความสุขท่านล่ะคะคิดถึงจินบ้างไหม การคิดถึงสตรีเพศผิดวิสัยของสมณะอาตมาจึงพยายามหักห้ามจิตใจ ตอนอุปสมบทใหม่ๆรู้สึกว่าห้ามจิตใจได้ยากเหมือนกัน เพราะจิตใจส่วนหนึ่งพยายามจะหวนกลับคืนสู่อดีตอาตมาอยากให้โยมพยายามห้ามจิตใจอย่างเดียวกัน จินได้พยายามแล้วแต่ไม่สำเร็จจินไม่สามารถจะลืมท่านได้ ทุกครั้งที่มาที่นี่จินคิดถึงท่านทุกครั้งที่เห็นพระสงฆ์สามเณรจินก็คิดถึงท่าน แม้แต่เห็นอะไรสีเหลืองๆก็คิดถึงท่านจินรู้ดีว่าความอาลัยคิดถึงเป็นความทุกข์ ถ้าจินไม่มีทุกข์อันนี้จินก็คงจะสบายใจมากแต่มันก็ไม่สามารถจะหยิบยกออกได้ง่ายๆท่านไม่สงสารจินบ้างหรือคะ อาตมาสงสารทุกคนทุกสัตว์ที่มีความทุกข์ถ้าเป็นไปได้ก็อยากช่วยพ้นทุกข์ จินตนามองดูอาตมาด้วยใบหน้ามีแววแจ่มใสขึ้นเล็กน้อยแล้วกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นก็ช่วยจินบ้างสิคะ ทุกข์ของโยมเป็นทุกข์ทางใจที่เกิดจากการพยายามยึดเหนี่ยวอารมณ์เก่าไว้ไม่ยอมปล่อยมันไป ทั้งๆที่มันก็อยากไปอย่างเต็มที่อยู่แล้วชีวิตของเราเปรียบเหมือนเรือที่แล่นทวนกระแสไปตามแม่น้ำขณะที่นั่งอยู่ในเรือเราจะเห็นสิ่งของต่างๆลอยตามน้ำผ่านเราไป บางสิ่งก็เป็นของดีน่าชอบใจบางสิ่งก็ไม่ดีไม่น่าชอบใจ เมื่อพบสิ่งที่ดีเราก็เอาเชือกผูกติดไว้กับเรือทำให้เรือหนักแล่นช้าลง แล้วเราก็บ่นว่าเรือหนักแต่ก็ไม่ยอมแก้เชือกปล่อยให้เครื่องถ่วงนั้นลอยไปตามกระแสน้ำตามธรรมดาของมันฉันใดก็ดี ครั้งหนึ่งขณะที่เรือชีวิตของโยมแล่นมาตามกระแสน้ำ โยมได้พบกับชายหนุ่มคนหนึ่งแล้วโยมก็เอาเชือกคือจิตใจผูกเขาไว้ทำให้เรือของโยมหนักทำให้โยมเป็นทุกข์ใจ วิธีแก้มีทางเดียวคือแก้เชือกปล่อยเขาลอยไปตามกระแสน้ำเสียอย่าคิดถึงเขา อย่ามองไปทางท้ายเรือให้มองไปทางหัวเรือเพื่อจะได้เห็นสิ่งแปลกๆใหม่ๆที่ลอยเข้ามาไม่หยุดหย่อนนั้น ถ้าโยมทำอย่างนี้ได้โยมจะสบายใจ ทุกสิ่งทุกอย่างจินลืมได้แต่ลืมท่านไม่ลงจินได้พยายามแล้วแต่ไม่สำเร็จ จินตนายืนยันอย่างเดิม มีความเงียบงันอย่างน่าอึดอัดใจอยู่ครู่หนึ่งแล้วจินตนาก็พูดขึ้นว่า ท่านคะเวลานี้มีชายหนุ่มคนหนึ่งมาติดพันจินเขาบอกว่าเขารักจินและขอแต่งงานกับจินท่านจะให้จินทำอย่างไรดี ถ้าเขารักจริงและเขาเป็นคนดีก็ควรจะแต่งงานกับเขาเสีย จินตนาจ้องดูอาตมาด้วยสายตาแสดงความไม่พอใจอยู่ครู่หนึ่งก้มหน้าลงสะอื้นฮักฮักยกผ้าเช็ดหน้าขึ้นซับน้ำตากราบลงหนเดียว แล้วลุกขึ้นเดินจากไปด้วยอาการระทระทวยอย่างน่าสงสารยิ่ง